Roblox เป็นแพลตฟอร์มที่มีเกมหลายเกมมากๆผมคือน่าจะแตะหลักล้านเลย และด้วยความที่ว่ามีเกมจำนวนมากขนาดนั้นเนี่ยมันก็จะมี developer บางพวกผมที่ไม่อยากคิดไอเดียเอง เลยไปก๊อปมาจากเกมอื่นนอก Roblox หรือไปก๊อปมาจากหนังหรือซีรีส์ครับผมซึ่งในวันนี้ผมผมจะมารวบรวม ยี่สิบ เกมก๊อปหน้าด้านๆของ Roblox ผมว่ามันมีเกมอะไรบ้างผมโอเค หากพร้อมอะไรก็ไปดูได้เลย เกมที่หนึ่ง A Dusty Trip เกมแนวขับรถและจุดมุ่งหมายผมจริงๆก็มีแหละคือเอาตัวรอด หน้าที่ของเราเนี่ยคือการต่อรถและเดินทางไปเรื่อยๆครับโดยการเดินทางเนี่ยมันจะไม่มีจุดมุ่งหมายคุณจะขับรถไปไกลเท่าไหร่ก็ได้และระหว่างการเดินทางเนี่ยก็จะมีสิ่งของให้เก็บเพื่อเอาตัวรอดผมและที่สำคัญศัตรูมากหน้าหลายตาที่จ้องจะกระทืบมึง
Yeah, boy.
Baba Booey.
เอ้ย ไอ้ยี่กูโดนล้อคือไม่ได้ล้อแบบล้ออย่างนั้นคือล้อล้อจริงๆอ่ะซึ่งคุณหลายคนก็จะสงสัยว่าเฮ้ย Dusty Trip มันเหมือนเกมอะไรด้วยเหรอคือแบบมันดู unique ดูไม่น่าจะไปก๊อปใครมาใช่ไหมหลายๆคนอาจคิดอย่างนั้นนะผมเพราะว่าเกมต้นฉบับที่ Dusty Trip เอามาเนี่ยมันไม่ค่อยดังเท่าไหร่ผมซึ่งเกมต้นฉบับของ Dusty Trip เนี่ยก็คือเกม Long Drive ครับพวกมึงไม่ต้องไปดู gameplay ครับมึงแค่ดูภาพเนี่ยมึงก็รู้แล้วครับผมแต่ถ้าเข้าไปดู mechanic เกมเนี่ยโอ้โหคือไม่ใช่แค่เหมือนครับคือมันใช่เลยอ่ะคือมันใช่เลยทั้งการต่อรถ layout map แล้วก็อะไรหลายๆอย่างเนี่ยคือคือแม่งเหมือนกันแบบเหมือนกันมากๆต่างกันอย่างเดียวผมคือใน Long Drive เนี่ยกูไม่เห็น mutant เดินตามประตู เกมที่สอง Funky Friday เกมแนว rhythm ผมที่จะให้เรากดตามจังหวะโน้ตครับเพื่อให้เราได้สกอร์สูงสุดหากเรากดพลาดเนี่ยเราก็จะเสียแต้มครับผม ซึ่งระดับความยากง่ายเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับเพลงที่เราเลือกครับถ้าเราเลือกเพลงง่ายๆเนี่ยมันก็ชิลแหละครับแต่ถ้ามึงเลือกเพลงที่มาจากไอ้ Camellia เนี่ยคือ คุณอาจจะคุณอาจจะสูญเสียนิ้วไปได้เลยครับผมซึ่งผมว่าผมไม่ต้องอธิบายเยอะครับว่าเกมนี้มันไปเอามาจากเกมไหนผมคุณว่าทุกคนรู้อะทุกคนรู้อะคือเห็นว่าพวกมึงรู้เลยผมว่าเกม Funky Friday เนี่ยมันเอามาจากเกม Friday Night Funkin' ครับผมซึ่งเป็นเกมแนว rhythm ที่มีตัวเอกเป็นตัวละครที่มีชื่อว่า Boyfriend และ Girlfriend ผมไอสองตัวนี้แม่งโคตรน่าหมั่นไส้โดยเฉพาะ Boyfriend ผมหน้าแม่งน่าถีบมากและไอตัวหลักสองตัวนี้เนี่ยมันก็จะไปแรปสู้กับศัตรูหลากหลายรูปแบบผมคือถ้าเป็นในเกมปกตัวเกมหลักอ่ะผมพอเข้าใจได้ผมว่าเออมันแรปมันมีเหตุผลมัน make sense แต่ถ้าไป mod เนี่ยคือมึงไปไหนไม่รู้มึงไปเรื่อยเลยแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ผมว่า mod นี่แหละครับคือสิ่งที่ทำให้เกม Friday Night Funkin' เนี่ยดังขึ้นมาได้ผมแต่เชื่อกูอย่าเล่น mod ไอ้ Camellia เกมที่สามครับ Left four Block ผมว่าทุกคนคิดเหมือนกันผมตั้งแต่ชื่อเกมแล้ว Left four Block ครับผมเกมแนว พี วี พี ที่ได้แบ่งผู้เล่นออกเป็นสองทีมครับผมนั่นคือทีมซอมบี้กับทีมมนุษย์ครับผมทีมซอมบี้เนี่ยก็มีหน้าที่รับประทานมนุษย์ครับผมส่วนมนุษย์เนี่ยก็มีหน้าที่ไล่กระทืบซอมบี้ครับผมซึ่งก็ไม่ต้องสืบไกลผมว่าเกมนี้ต้นฉบับมันไปเอามาจากเกมอะไรผมแค่ชื่อเกมก็บอกครับมึงเปลี่ยนจากบล็อกเนี่ยเป็น Dead ครับผมมึงก็จะเจอชื่อเกมต้นฉบับครับ Left four Dead ภาคสองเกมที่เราต่อสู้กับซอมบี้ครับผมแล้วก็มีภารกิจต่างๆให้เราทำซึ่งตัวเกมเนี่ยก็จะมีซอมบี้ชนิดพิเศษครับผมที่จะมีความสามารถเหนือกว่าซอมบี้ธรรมดาซึ่งมันก็จะมีโหมดโหมดหนึ่งครับผมของเกมเกมนี้เนี่ยที่ชื่อโหมดว่าโหมด Versus ครับผมซึ่งโหมดนี้เนี่ยคุณก็สามารถเล่นเป็นซอมบี้ได้ครับผมซึ่งตัวเกม Left four Block เนี่ยก็น่าจะเอามาจากโหมดนี้แหละครับเกมที่สี่ Ball and Axe หากคุณเล่นเกมนี้เนี่ยคุณจะเข้าใจคำว่าจากจุดสูงสุดสู่จุดต่ำสุดครับผมเพราะเกมนี้เนี่ยจะให้เราเป็นลูกบอลกลมๆผมที่มีขวานหน้าที่ของเราในการใช้ขวานเนี่ยนะครับเคลื่อนที่ไปข้างหน้าเคลื่อนที่ไปยังจุดสูงสุดเพื่อบรรลุเป้าหมายของเกมผมซึ่งระดับความยากของมันเนี่ยแม่งระดับเดียวกันกับโจทย์วิชาภาษาไทยเรื่องวรรณคดีเลยผมคือการควบคุมแม่งเนี่ยอีกนิดๆหน่อยๆคือแม่งจะกระเด้งเฮ้ยอ่าใครคิดว่าชีวิตพวกคุณสงบสุขแล้วเนี่ยชีวิตพวกคุณแบบเออมันมีแบบอะไรวะพวกคุณเป็นคนใจเย็นพวกคุณแบบชีวิตสงบสุขแล้วแบบไม่มีปัญหาอะไรเลยอยากอยากจะแบบอยากอยากจะกลายเป็นคนก้าวร้าวอยากรู้คนก้าวร้าวนิสัยเป็นยังไงคุณมาลองเล่นเกมนี้ผมคุณจะได้ พี โอ วี เป็นคนก้าวร้าวแน่ๆซึ่งเกมต้นฉบับของเกม Ball and Axe เนี่ยก็คือเกม Getting Over It ผมซึ่งเป็นเกมที่เราจะได้รับบทเป็นคนที่มีท่อนล่างติดอยู่ในไหครับผมคืออะไรกูไม่เข้าใจเหมือนกันและก็มีค้อนคู่ใจผมไว้ใช้ในการเคลื่อนที่ไปข้างหน้าครับหน้าที่ของเราเนี่ยคือไปยังจุดสูงสุดครับผมด้วยการเคลื่อนที่ที่แม่งโคตรสู้ชีวิตเลยสัตว์ผมบอกเลยว่าเกมนี้เนี่ยทำให้ยูทูบเบอร์ไทยหัวร้อนมาหลายคนแล้ว
เอียง เอ้ยอย่าเอียงเอ้ยเอ้ยเหี้ยเกมกากไอ้ ไม่กูไม่เล่นแล้วเกม
โอ้ยโอ้ยไม่เล่นแล้วไอ้เหี้ยไอ้พ่อมึงเล่นเถอะไอ้สัตว์จำคำมึงรู้ปากกูไอ้พ่อมึงเล่นเถอะ
พวกมึง get ยังว่าทำไมช่องกูถึงพูดคำหยาบซึ่งเกม Ball and Axe เนี่ยถึงแม้มันจะมีหลาย ๆ อย่างที่มันจะดูไม่เหมือนกับเกมต้นฉบับเลยผมแต่ก็มีสิ่งหนึ่งที่มันเหมือนมากๆเนี่ยก็คือ mechanic หลักของเกมผมและอีกสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันมาก ๆ ครับผมก็คือความท้อครับ เกมที่ ห้า FNAF Co-op เกมแนว horror ผมที่เราจะได้รับบทเป็นยามเฝ้าร้าน Freddy Fazbear Pizza ผมกับเหล่า animatronic ต่างๆผมโดยในตอนเช้าเนี่ยพวกมันจะทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับผมแต่พอมืดแล้วเนี่ยพวกมันจะได้แดกพวกมึงทันทีครับผมเพราะฉะนั้นครับผมสถานที่ที่ปลอดภัยที่สุดเนี่ยก็คือห้องยามครับผมโดยเราต้องเอาตัวรอดท่ามกลาง animatronic ต่างๆให้ครบ ห้า คืนครับซึ่งแน่นอนครับเกมต้นฉบับของ Five Nights at Freddy's Co-op เนี่ยก็คือเกม Five Nights at Freddy's เนี่ยนะครับทั้ง ห้า ภาคเลย โดยส่วนตัวเนี่ยผมชอบเกมนี้มากเลยนะ เพราะว่า FNAF Co-op เนี่ยคือมันเอาตัวเกมต้นฉบับ หนึ่งถึงห้า เนี่ยครับมาปรับเป็น multiplayer และให้ปรับเป็นแบบ free roam เดินอิสระครับผม คือในเกม Five Nights at Freddy's เนี่ยมันจะจำกัด movement ของเราครับผมแต่ตัวละครตัวเอกของเราเนี่ยจะเคลื่อนที่ได้แค่หน้าจอ หรือในภาค สี่ เนี่ยก็จะขยับได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้น ภาค ห้า เนี่ยคือแบบล็อกเลยว่ามึงเดินได้เท่านี้เท่านี้เท่านั้นครับผมแต่เกม FNAF Co-op เนี่ยคุณจะเดินไปไหนก็ได้ผมคุณสำรวจร้าน คุณจะเดินไปใส่เดี่ยวกับหุ่นก็ทำได้เหมือนกันครับผมเกม FNAF Co-op เนี่ยก็ดูดีมากๆผมอีกอย่างนึงคือมันทำโมเดลสวยแอนิเมชันดีแล้วก็แบบกราฟิกสวยมากผมเป็นเกมที่ทำให้คอมระเบิดได้เหมือนกัน ถ้าให้จัดอันดับเนี่ยเกม FNAF Co-op น่าจะเป็นอันดับที่หนึ่งของในคลิปนี้เลยครับผม เกมที่ หก LeMod เกมแนว sandbox ผมที่คุณสามารถทำอะไรก็ได้ผมทั้งเสกของเสกรถ สร้างวันโลกาวินาศมึงก็ทำได้ Jibbie
พี เอส แตงโม
แน่นอนครับว่าทั้งหน้าต่างเสกของหน้าล็อบบี้หรือแม้กระทั่งโลโก้เนี่ย คือแม่งเอามาจาก Garry's Mod เลยครับผม ซึ่งหากคุณอยากรู้ว่า Garry's Mod เป็นเกมยังไงเนี่ยก็ คุณลองย้อนกลับไปฟังคำอธิบายครับผม ก็มันเป็นเกมแนว sandbox ผมที่คุณสามารถเสกของแล้วก็ทำอะไรก็ได้ผมคือมันไม่มีจุดมุ่งหมายคุณจะแบบเสกของเล่นเสกอะไรเล่นก็ได้ผมซึ่ง มันก็เหมือน LeMod ไปเป๊ะเลย ต่างกันอย่างเดียวผม Garry's Mod เนี่ยมันเพิ่ม add-on ฟรีครับผมแต่ LeMod เนี่ยคือมึงต้องเสีย Robux แล้ว เกมที่เจ็ด Granny Multiplayer เกมแนว horror ที่จะเราหาทางออกจากบ้านคุณยายแกนนี่ผมถือไม้เบสบอลซึ่งตัวเกมเนี่ยก็จะมี puzzle ต่างๆให้คอยแก้มากมายผมรวมถึงกับดักต่างๆที่ที่คุณยายวางไว้คือบางทีกูสงสัยนะแบบ ยายมันดูเป็นคนโรคจิตนะดูเป็นคนไม่มีสติปัญญาดูเป็นคนโง่ๆใช่ไหมแต่มึงดูกับดักที่แม่งสร้างแต่ละอย่างดิมึงแบบไอ้เหี้ยยายมึงฉลาดกว่าเด็กวิศวะบางคนอีกซึ่งแน่นอนครับมันไม่ต้องไปสืบที่ไหนไกลเพราะว่าเกมนี้มันเอามาจากเกมอะไรแน่นอนครับว่ามันเอามาจากเกม Granny ครับผมเกมที่เราเอาชีวิตรอดจากคุณยายแกนนี่ครับผมแล้วก็คอยหลบกับดักต่างๆและคอยหาทางออกจากบ้านหลังนี้ผมซึ่ง มันก็เหมือนกันเป๊ะเลยคือมันเหมือนกันเหมือนกันเป๊ะเลยต่างกันอย่างเดียวคือ Granny Multiplayer เนี่ยมาเล่นกับเพื่อนได้ผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือและอย่างหนึ่งครับผมแกนนี่ในเกมต้นฉบับเนี่ยมันไม่เดินตามโซฟาแบบนี้ครับ เกมที่หกครับผมเกมกุ้ง
นี่มาก่อน เราได้ตายกันหมดนี่ถ้าจะเล่นเกมต่อ
ผมคงไม่ต้องอธิบายอะไรมากครับผมกับเกมกุ้ง ไม่ใช่ไม่ใช่ Squid Game ครับผมเกมกุ้ง เกมนี้ครับจะให้เรารับบทเป็นผู้เล่นคนหนึ่งครับผมที่ต้องเอาตัวรอดจากมินิเกมต่างๆและเหลือรอดเป็นคนสุดท้ายผมเพื่อได้รับเงินรางวัลซึ่งตัวมินิเกมเนี่ยมันก็มีความยากง่ายที่แตกต่างกันครับผมเฮ้ยเชื่อกูดีกูสุ่มได้วงกลมด้วยเนี่ยโอ้โหไอจากการคำนวณแล้วท่านผู้ชมครับผมต้องบอกไหมครับว่าเกมกุ้งเนี่ย มันเอามาจากอะไรผมแน่นอนครับมันเอามาจากซีรีส์ Squid Game ผม พอเหอะเฮียพอเหอะหลายรอบละหลายรอบละไอ้มุกเนี่ยว่าด้วยเรื่องราวของพระเอกครับผมซองกีฮุนที่ถูกที่ถูกพาตัวมาเล่นเกมชิงเงินรางวัลผมที่ต้องเดิมพันด้วยชีวิตซึ่งในแต่ละเกมมันจะเป็นไงเนี่ยก็สามารถไปดูได้ไปดูได้ที่ Netflix ครับผมได้ข่าวว่ากำลังทำภาคสามเลยนะติดตามกันได้ครับผม เกมที่เก้า Buckshot เกมแนว turn-based ผมที่เราวัดดวงกับคู่แข่งโดยตัวเกมเนี่ยจะสุ่มกระสุนมาจำนวนหนึ่งครับผมซึ่งจะเป็นกระสุนจริงจำนวนหนึ่งและกระสุนปลอมอีกจำนวนหนึ่งครับผมซึ่งเราก็สามารถเลือกได้ว่าจะยิงตัวเองหรือยิงศัตรูผมหากเราเลือกยิงศัตรูแล้วเป็นกระสุนจริงเนี่ยศัตรูจะเสียพลังชีวิตไปหนึ่งหน่วยผมแต่ถ้าหากเรายิงศัตรูแล้วมันเป็นกระสุนปลอมเนี่ยศัตรูจะไม่เป็นอะไรเลยครับผม
Get new.
แต่ถ้าหากเราเลือกยิงตัวเองเนี่ยแล้วมันเป็นกระสุนจริงเนี่ยเราจะโดน damage ผมและเข้าสู่ turn ของศัตรู แต่ถ้าหากเรายิงกระสุนแล้วเป็นกระสุนปลอมเนี่ยจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นผมแล้ว turn ก็ยังเป็น turn ของเราอยู่สรุปง่ายๆนะคือถ้าเรายิงตัวเองแล้วมันติดเนี่ยศัตรูจะได้เล่นต่อแต่ถ้าเรายิงตัวเองแล้วมันไม่ติดเนี่ยคือโอเคเราได้เล่นต่อครับผมและเกมนี้ก็ยังมี item เสริมเพื่อช่วยเกมเล่นง่ายขึ้นผมหลักๆคือจะให้เราคิดและตัดสินใจให้ดีผมว่าต้องทำยังไงเพราะทุกการตัดสินใจเนี่ยสำคัญมากๆผมและที่สำคัญกว่านั้นคือดวงต้องดีด้วยถ้ามึงดวงไม่ดีเนี่ยมึงแพ้แน่ๆ ซึ่งเกมต้นฉบับของเกม Buckshot เนี่ยก็คือเกม Buckshot Roulette ครับผมซึ่งเป็นเกมที่เราจะได้เดิมพันกับเจ้า dealer ผมด้วยมินิเกมที่เหมือนกับ Buckshot เป๊ะๆครับผมทั้งไอ้ปืน shotgun mechanic เกมและทุกอย่างเนี่ยคือแม่งเอามาจาก Buckshot Roulette หมดเลยครับผม เกมที่สิบครับ War of the World เกมแนว พี วี พี ครับผมที่จะแบ่งผู้เล่นออกเป็นสองทีมนั่นคือทีมมนุษย์ที่มีหน้าที่ต่อสู้กับหุ่นยนต์ยักษ์ Tripod ครับผมและก็ทีม Tripod ที่มีหน้าที่ สำหรับเกมนี้เนี่ยเอาจริงไอเดียมันไม่ได้ไปก๊อปมาจากเกมอื่นครับแต่มันเอามาจากหนังครับผมในชื่อเดียวกันอย่าง War of the World ซึ่งเป็นหนังเอเลี่ยนบุกโลกที่เราเอเลี่ยนใช้จะใช้หุ่นยนต์ยักษ์ Tripod ในการออกมาไล่กระทืบมนุษย์ครับผมซึ่งตัว Tripod เนี่ยก็ถือว่าเป็น iconic หลักของหนังเรื่องนี้ครับผมและสิ่งที่เกมนี้ทำได้เหมือนหนังมากๆเนี่ยก็คงหนีไม่พ้นตัว Tripod นั่นแหละครับ และแน่นอนครับ อันดับพิเศษ อันดับนี้เนี่ยคือไม่ใช่เกมที่ก๊อปผม มันเป็นเกมที่ดีมากๆ เป็นเกมที่มีคุณภาพ และที่สำคัญแม่งไม่ใช่เกมด้วยซ้ำนั่นก็คือไข่กูมิ่งที่เล็มขนน้องชาย และถามว่าไข่กูมิ่งมันดียังไงทำไมผู้ชายหลายคนควรจะมีคำตอบง่ายๆผมคือบางครั้งบางคนเนี่ยเขาเกลียดขนของตัวเองมากผมเขาเลยจะเขาอาจจะต้องการที่จะโกนออก ซึ่งหากใช้อุปกรณ์ที่มันไม่ได้มาตรฐานเนี่ยมันก็เป็นอันตรายได้ผมแต่ไข่กูมิ่งเนี่ยรับประกันความปลอดภัยไม่บาดน้องชายแน่นอนนะผมเนื่องจากนวัตกรรม SafeTech นั่นเองครับผมและที่สำคัญครับผมไข่กูมิ่งยังสามารถกันน้ำได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผมหากคุณแบบอุ้ย เฮ้ยใช้ในห้องน้ำแล้วแบบน้ำหยดใส่เออมันพังไหมไม่พังครับผมเพราะไข่กูมิ่งสามารถกันน้ำได้ครับและโปรโมชั่นผมหากคุณซื้อไข่กูมิ่งในช่วงวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนี้เนี่ยจะมีโปรโมชั่นสุดพิเศษครับผมจากราคาเท่าไหร่ไม่รู้กูจำไม่เคยได้หรอกเหลือ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทเท่านั้นครับผมหากใครอยากได้เนี่ยก็กดไปที่ description ครับผมซื้อได้วันที่ สิบห้า วันเดียวนะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทเนี่ยเกมที่ สิบเอ็ด Counter Blox เกมแนว เอฟ พี เอส ผมที่จะแบ่งทีมออกเป็นสองทีมนั่นคือทีมผู้ก่ออาชญากรรมและก็ทีมผู้หน่วยต่อต้านผู้ก่ออาชญากรรมผมโดยทีมอาชญากรเนี่ยก็จะมีหน้าที่ในการวางระเบิดครับผมส่วนทีมหน่วยต่อต้านอาชญากรเนี่ยก็มีหน้าที่เก็บกู้ระเบิดและกำจัดอาชญากรผมซึ่งเกมต้นฉบับของ Counter Blox นะครับแน่นอนครับมันมาจากเกม เอฟ พี เอส ระดับตำนานอย่าง Counter Strike ครับผมซึ่งหากท่านผู้ชมสงสัยว่าเกม Counter Strike กับ Counter Blox มันต่างกันยังไงเนี่ยก็ เอาจริงนะ แค่เปลี่ยนเป็นเลโก้ผมนอกนั้นคุณย้อนกลับไปฟังใหม่นั่นแหละครับ gameplay เหมือนกันเป๊ะ เกมที่ สิบสองครับผม Edward the Man Eating Train เกมแนวเอาตัวรอดผมที่จะให้เรารับบทเป็นผู้รอดชีวิตบนรถไฟผมที่ต้องต่อสู้กับทหารรับจ้างและตัวเอ็ดเวิร์ดครับผมรถไฟมีชีวิตติดอาวุธพร้อมรบครับผมซึ่งระดับความยากในการต่อสู้กับเอ็ดเวิร์ดเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับระดับความยากของตัวเกมผมหากมันเป็นหากเราอยู่ในโหมดยากเนี่ยเอ็ดเวิร์ดก็ยิ่งโหดขึ้นครับผมซึ่งเกมต้นฉบับของเกมนี้เนี่ยก็คือเกม Choo Choo Charles เกมแนว Survival Horror ผมที่จะให้เราเอาชีวิตรอดจากรถไฟมีชีวิตที่มีชื่อว่าเช้าผมซึ่งตัวเกมสองเกมนี้เนี่ยเอาจริงๆนะมันมีข้อแตกต่างกันเยอะมากๆครับผมแต่ตัว main iconic หลักหรือตัวละครหลักเนี่ยมันก็ยังคงเป็นรถไฟมีชีวิตเหมือนกันครับผมแถมเหี้ยเหมือนกันด้วย เกมที่ สิบสามผม Seed ไม่ใช่ไม่ Seed นี่นะ เกมที่เราจะได้รับบทเป็นหุ่นยนต์ตัวสีแดงน่ารักครับผมที่เวลาพูดเนี่ยแม่งจะขยับปากแบบแปลกๆครับผม ที่เราซึ่งหน้าที่ของหุ่นยนต์พวกนี้เนี่ยคือการเก็บของมีค่าในสถานที่ต่างๆผมตามที่เกมกำหนด และก็จะมีจะมีศัตรูหลากหลายรูปแบบผมมาคอยขัดขวางเราครับ และของมีค่าในเกมนี้เนี่ยคือเปราะบางมากๆผมเพียงแค่ได้รับการสัมผัสเพียง ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดแปดเก้าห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 กห้าสี่สองสามหนึ่ง นาโนเมตรเนี่ยแม่งก็จะแตกแล้วครับทำไมมันดูแปลกๆมาและเราก็สามารถอัปเกรดหุ่นยนต์เหล่านี้ให้มี stat ที่ที่ดีขึ้นได้ผมซึ่ง REPO ครับเกมที่เราจะได้รับบทเป็น semi-bot ครับผมที่มีหน้าที่ในการเก็บของต่างๆ ตามที่แต่ละตากำหนดครับท่ามกลางศัตรูหลากหลายรูปแบบ และก็ของมีค่าที่แตกง่ายมากครับผมซึ่งสองเกมนี้เนี่ยก็ เรียกได้ว่าเหมือนแบบเงามันยังเหมือนอะแต่ก็มีสิ่งหนึ่งครับผมที่ Seed ไม่เหมือน REPO ผมนั่นคือ เกมที่ สิบสี่ Level Below เกมเนี่ยเอาชีวิตรอดครับผมที่เราต้องเอาชีวิตรอดจากผู้เล่นจำนวนหนึ่ง โดยเราจะได้สุ่มไปอยู่ตามชั้นต่างๆผมกับเพื่อนร่วมห้องอีกหนึ่งคน แล้วก็จะมีอาหารคอยมาส่งให้ในแต่ละชั้นแต่ละชั้นผมหากเราอยู่ชั้นแรกๆเนี่ยเราก็ได้กินอิ่มผมได้กินแน่นอนนะผมแต่ถ้าหากเราอยู่ชั้นล่างๆเนี่ยชั้นล่างๆเลยเนี่ยอาหารที่เราคุณได้กินก็จะน้อยลงน้อยลงผมเพราะเนื่องจากว่ามึงเป็นพวกขี้คอกอยู่ชั้นล่างๆครับผมเพื่อที่อยู่ชั้นบนเนี่ยมันแย่งแดกหมดแล้วทำให้พวกขี้คอกที่อยู่ชั้นล่างเนี่ยมันอดแดกผมสุดท้ายก็จับแดกกันเองและนอกจากนี้เนี่ยตัวเกมก็ยังมีอีเวนต์ต่างๆในแต่ละชั้นเพื่อกัน player แช่ในชั้นเดียวชั้นเดียวคือ ถ้าเราอยู่ในชั้นเดียวสมมติเราอยู่ชั้นหนึ่งเนี่ยแล้วอยู่ยาวเลยเนี่ยมันก็โกงเกินใช่ไหมครับมาเกมนี้ก็เลยแบบมีการเอาอีเวนต์เอาแก๊สเอาอะไรเงี้ยมาลมควันในแต่ละชั้นเพื่อให้คนเนี่ยไม่แช่อยู่ในชั้นนั้นนานเกินไปครับผม ซึ่งเกมนี้ก็เหมือน War of the World ผมมันไม่ได้เอาเอาไอมันไม่ได้ก๊อปมาจากเกมไหนเลยผมแต่มันเอามาจากหนังในชื่อ The Platform ซึ่งเป็นหนังที่ว่าด้วยเรื่องของตัวเอกครับที่ถูกจับไปอยู่ในคุก ซึ่งมีลักษณะเป็นคุกหลายๆชั้นครับผมแล้วก็มีอาหารเนี่ยจะคอยส่งมาเรื่อยๆทีละชั้นทีละชั้นผมโดยพวกชั้นแรกๆเนี่ยก็จะได้กินอิ่มผมส่วนพวกชั้นล่างๆพวกขี้คอกเนี่ยมันก็จะแทบไม่ได้กินอะไรเลยสุดท้ายแม่งเอาขาเพื่อนมาแดก เกมที่ สิบห้า Dark Driver เกมแนว พี วี อี ผจญภัยผมที่จะให้เราผจญภัยทำภารกิจในดาวต่างๆ ซึ่งในแต่ละดาวเนี่ยก็จะมีศัตรูที่แตกต่างกันผมและความยากง่ายที่แตกต่างกัน และเมื่อเรากำจัดศัตรูและเคลียร์ทุกอย่างจนหมดแล้วเนี่ยก็จะมีบอสประจำด่านโผล่มาครับ ซึ่ง ผมว่าคุณดูแค่หน้าปกเกมคุณก็รู้ว่ามันเอามาจากเกมอะไรครับผมซึ่งเกมที่เป็นต้นฉบับของ Dark Driver เนี่ยก็คือเกม Hell Driver ครับผมเชี่ยเป็นแค่ชื่อหน้าด้วยนะประเด็น ซึ่งเกม Hell Driver เนี่ยก็จะเป็นเกมที่เราต้องทำภารกิจในดาวต่างๆ แล้วก็แต่ละดาวเนี่ยจะมีศัตรูที่แตกต่างกันนะครับผม เอาไงเหมือนกันใช่ไหม เกมที่ สิบหก Spectre เกมแนวล่าท้าผีผมที่เราจะรับบทเป็นคนล่าท้าผีเพื่อเก็บข้อมูลจากสิ่งที่มองไม่เห็นผมและในขณะเดียวกันเราก็ต้องเอาตัวรอดจากผีด้วยครับผมผีกากๆแน่จริงก็ อ่ากูคิดว่ากูควรขอโทษนะเฮ้ยเฮ้ยกูขอโทษซึ่งตัวเกมเนี่ยก็จะมีผีหลากหลายรูปแบบซึ่งเราก็ต้องเอาหลักฐานเพื่อมาสรุปผมว่าประเภทผีเนี่ยมันคือผีประเภทไหนผมสมมติคุณได้หลักฐานมาประมาณนึงแล้วคุณวิเคราะห์ประมาณนี้แล้วคุณรู้ว่าอ่ะมันน่าจะเป็นผีประเภทนี้คุณก็เลือกผีประเภทนั้นผม ซึ่งตัวเกมที่เป็นต้นฉบับของ Spectre เนี่ยนั่นคือเกม Phasmophobia ผมซึ่งเป็นเกมล่าท้าผีเหมือนกันให้เราเก็บหลักฐานผีผมแล้วก็คอยเอาก็มาสรุปประเภทของผีซึ่งประเภทของผีเนี่ยก็คือเหมือนกันเป๊ะเลยผมสองเกมนี้เนี่ยจะเหมือนกันมากๆผมต่างกันอย่างเดียวคือกูไม่เห็นผีเดินตามประตู เกมที่ สิบเจ็ด Anomaly Watch เกมแนว Horror บวกใช้สมองเพราะเนื่องจากเกมนี้เราต้องจำ object ต่างๆให้ได้ผมหากมันมีการเปลี่ยนแปลงสูญหายหรือบิดเบือนมันเนี่ยเราต้องรายงานเพื่อทำให้มันกลับมาเป็นปกติผมโดยจะมี Threat Level ซึ่งเป็นระดับความชิบหายอยู่ครับหากเราไม่แก้เนี่ยมันเกิดสิ่งแปลกประหลาดมากเกินไปในบ้านเนี่ยระดับความชิบหายก็จะเพิ่มขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆผมและยิ่งระดับความชิบหายเพิ่มเนี่ย Alternate ก็จะมีโอกาสโผล่มามากขึ้นซึ่งเอาจริงๆนะผมเกมนี้ก็ไม่เชิงก๊อปมาสักทีเดียวเพราะว่ามันเชิงเป็นแรงบันดาลใจมากกว่าเพราะเนื่องจากเกมต้นฉบับอย่าง Alternate Watch เนี่ยมันเป็นการดูผ่านกล้องผมเราต้องคอยรายงานสิ่งผิดปกติผ่านกล้องครับผมแต่ถ้าเป็นเกม Anomaly Watch เนี่ยมันจะเป็นเกมเดิน free roam คุณจะสามารถเดินตรงไหนก็ได้และคอยสำรวจบ้านผ่านการเดินเดินตรวจตาผม เกมที่ สิบแปด ครับผม เอส ซี พี Anomaly เกมแนว Survival Horror ผมที่จะให้เราหาทางออกจากองค์กร เอส ซี พี ซึ่งเป็นองค์กรที่เก็บรวบรวมสิ่งแปลกประหลาดหลายรูปแบบเอาไว้ครับผมซึ่งเราจะได้รับบทเป็น Test Subject Class D Personnel ที่ทางองค์กรเนี่ยจะใช้ทดลองกับเหล่า เอส ซี พี ผมแต่ในระหว่างการทดลองของ เอส ซี พี หนึ่งเจ็ดสาม เนี่ยมันได้เกิดเหตุการณ์ขัดข้องบางอย่างทำให้ เอส ซี พี ทุกตัวเนี่ยหลุดออกมาจากการกักกันผมหน้าที่ของเราเนี่ยคือการหาทางออกและเอาตัวรอดจากสถานที่กักกันแห่งนี้ผมซึ่งเกมต้นฉบับของเกมนี้เนี่ยก็คือเกม เอส ซี พี Containment Breach ผมซึ่งเป็นเกมที่เหมือนกันมากๆ คือมึงดูดิ คือมันคือเกมอื่นที่ผมพูดมาก่อนเนี่ยมันยังมีแบบมีส่วนที่คล้ายๆ หรือแบบเออมีแตกต่างไอ้คือมึงคือท่านผู้ชมครับดูภาพนี้ครับผมท่านผู้ชม ถ้าผมบอกว่ามันคือคนละเกมกันเนี่ยท่านผู้ชมจะเชื่อไหมครับ
The door isn't responding to any of our attempts to close it, so please maintain direct eye contact with S C P one seven three and
This site is experiencing multiple Keter and Euclid level containment breaches.
เกมที่ สิบเก้า อะมิตะ เป็นเกมที่ให้เราคุยกับตัวละครที่มีชื่อว่ามิตะซึ่งเธอสามารถตอบโต้แชทได้แบบ real time เลยครับ คือไม่มี option คำถามเลยให้เลือกนะ คือคุณสามารถพิมพ์อะไรตอบเธอไปได้เลย คุณอยากถามอะไรกับเธอเนี่ย ก็พิมพ์ไปได้เต็มที่ครับกูรู้นะพวกมึงคิดอะไรอยู่ไอ้สัตว์ แต่เกมนี้มันก็ไม่ได้น่ารักสดใสครับ คือหากเราทำอะไรให้มิตะไม่พอใจเนี่ย มิตะจะถือมีดปอกผลไม้ออกมาครับผม แล้วก็ไล่ซึบๆเรา ซึ่งตัวเกมต้นฉบับของอามิตาเนี่ยคือผมว่าทุกคนน่าจะรู้ผม ก็คือเกม MiSide ผมเกมที่ตัวละครเอกเป็นมิตาผมซึ่งแม่งไม่ค่อยจะปกติเท่าไหร่ แต่ไม่ต้องห่วงผมแคปปี้ปกติและน่ารักมากๆผมซึ่งถึงแม้เกมอามิตาเนี่ยจะมีข้อแตกต่างกับเกม MiSide แบบโคตรๆครับผมคือแบบมันมันเหมือนไม่ใช่เหมือนคนละเกมมาเลยครับผมแต่ก็แต่มันก็มีสิ่งสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันนั่นคือตัวละครตัวเอกแล้วก็ text subtitle เนี่ยมันเหมือนกันมากๆครับผม
すっごく嬉しいよ。聞きたいことはたくさんあると思うけど、ほら、見ての通りだよ。私がこの特別な装置を作ったの。一秒でも早く私のところに来てほしくて。でも、どういうわけだ？君は。え、それは気にしないで。あ、声優なんだけど。二人で写真を撮らない？見て。
และเกมที่ ยี่สิบ เกมสุดท้ายก็คือ Roblox นั่นแหละไอ้เหี้ยมึงดูเขาอันดับทุกอันดับที่ผมพูดมาเนี่ย มันอยู่ในแพลตฟอร์มอื่นไหมครับ นอกจาก Roblox ใช่ครับผม Roblox เนี่ยนะครับ คือก๊อปโหดหยอกเล่นครับผม อันดับนี้เอาไฮเฉยจริงๆ Roblox เขาไม่รู้เรื่องอะไรครับผม คือเรื่องเกมอะไรเงี้ยเขาไม่ค่อยรู้เรื่องครับ เอาจริงนะเกมพวกนี้ถามว่าเขาทำผิดไหมที่ไปก๊อปเกมอื่น เอาจริงๆก็ถ้าเอามาสักนิดนิดหน่อยๆแบบอามิตะหรือหรือเกม Anomaly Watch กับ War of the World เนี่ย อันนี้มันจะไม่ค่อยมีปัญหาผมว่ามันก็โอเค แต่เกมที่เอามาหมดเลยเอามาหมดเลยเหมือน Granny อย่างเงี้ยมันก็เกินไปผมเพราะว่าเออเกมใน Roblox เนี่ยบางครั้งเราไม่ได้ต้องการเกมโคลนของเกมอื่นที่นอก Roblox นะเราต้องการเกมใหม่ๆผมเราต้องการเกมที่แบบสร้างขึ้นมาใหม่บรรทัดฐานใหม่เลยจริงๆผมก็อยากพูดถึงเกมอนิเมะนะแต่ไว้คลิปหน้าแล้วกันเพราะว่ามันยาวมากโอเคเอาเป็นว่าผมคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับหากใครอยากรู้อยากดูอยากทำให้กูทำที่อะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ข้างล่างได้ผมเพราะว่าผมน่าจะทำทุกอย่างแล้วช่วงนี้ผมก็มีปัญหากับใครบางคนอยู่ผมแต่ก็อ่ะตอนนี้ผมเคลียร์ไปเรียบร้อยแล้วทุกอย่างน่าจะจบแล้วมั้งโอเคท่านผู้ชมผมไปแล้วบายโชคดีกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดแม่งทุกอย่างให้กูด้วย